ฟาบิโอ กวาตาราโรไม่คิดจะเอาชนะมาเวริก บินยาเลสเพื่อนร่วมทีมใน โมโต จี พี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะเข้าไปสู่ทีมโรงงานของยามาฮ่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กวาตาราโรว่าที่ teammate ของบินยาเลสนะครับในทีมโรงงานของยามาฮ่าในปีหน้า หลังจากที่ทั้งคู่ได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดนะครับก็คือยามาฮ่าเป็นเวลา สอง ปี แม้จะประสบความสำเร็จในฐานะ rookie หน้าใหม่นะครับในปี สองพันสิบเก้า กับเปโตรนัสยามาฮ่าซึ่งเขาขึ้นโพเดียมได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ แต่กวาตาโรก็ล้มเหลวนะครับในการคว้าแชมป์กลางปีนะครับหรือว่าการคว้าแชมป์โลก ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับกวาตาโรกวาดแชมป์ไปทั้งหมด สาม สนามนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด แปด สนาม และมีคะแนนสะสมนำอยู่นะครับและมีโจอันเมียนะครับตามอยู่อันดับที่ สอง แปด คะแนนนะครับในขณะที่มาเวริกวินยาเลสนะครับว่าที่ teammate เป็นแชมป์สนามได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนักข่าวก็ได้ถามฟาบิโอ กวาตาโรนะครับว่าการเอาชนะบินยาเลสก่อนที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขานั้นสำคัญหรือไม่ ฟาบิโอให้สัมภาษณ์บอกว่าผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้จริงๆ ใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกของยามาฮ่าจะมีความสำคัญมาก แต่สุดท้ายแล้วผมก็แค่ทำงานของตัวผมเอง ไม่ได้มีแค่ยามาฮ่าเท่านั้นในสนาม ยังมีดูคาติ ซูซูกิ เค ที เอ็ม อพริเลีย และฮอนด้า ดังนั้นผมต้องทำให้ดีที่สุดและจบต่อหน้าทุกคน ผมไม่ได้มุ่งเน้นไปที่มาเวริกมากนัก ผมคิดว่ายามาฮ่าเลือกผมไปนั่งทีมโรงงาน เพราะผมขี่รถแข่งของพวกเขาไปในทางที่ดีมาก พวกเขารู้ว่าผมมีศักยภาพพอที่จะต่อสู้บนจุดสูงสุด ก่อนที่พวกเขาจะได้รับชัยชนะในคาตาลันกลางปรี ผมชินกับปัญหาของยามาฮ่า ซึ่งจะดูเหมือนว่าเกิดจากยามาฮ่าปฏิเสธไม่ให้ผมใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากปัญหาเครื่องยนต์ที่เจเรส และรู้สึกถึงบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่ผมใช้ใน โมโต ทู และ โมโต ทรี นั้นยากมาก แต่ผมได้เรียนรู้จากมันแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้เรียนรู้ ผมคิดว่ามันช่วยผมได้ในช่วงเวลาแบบนี้ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับที่ได้ตอบนักข่าวนะครับว่า มีความคิดยังไงเกี่ยวกับการที่อยากจะเอาชนะมาเวริก บินยาเลสหรือไม่นะครับว่าที่เพื่อนร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อมาเป็นข่าวของตำนานจิงโจ้ไฟนะครับชาวออสเตรเลียนะครับไมเคิลดูฮานหรือว่ามิกดูฮานหรือว่าที่แฟนๆเรียกว่านามิกนะครับ ไมเคิลดูฮานนะครับออกมาชื่นชมจอห์นเมียร์นะครับบอกว่าจอห์นเมียร์คือผู้ชิงตำแหน่งแชมป์โลกซูซูกิคนแรกในยุคโมโต จี พี สมัยใหม่นะครับผม และไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาดาวบิดชาวสเปนนะครับประสบความสำเร็จนะครับอย่างต่อเนื่อง จอห์นเมียร์ยังไม่ชนะการแข่งขันนะครับแต่ด้วยสี่โพเดียมในการแข่งขัน ห้า ครั้งที่ผ่านมาเขาได้กลายเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่ง จอห์นเมียร์ตามฟาบิโอ กวาตาโรอยู่ แปด แต้มนะครับ ดาวบิดฝรั่งเศสชนะการแข่งขันทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องของจอห์นเมียร์ทำให้เขาเป็นผู้ชิงตำแหน่งอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ ไมเคิลดูฮานนะครับบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันน่าประทับใจนะครับ และแสดงให้เห็นว่าซูซูกินั้นนะครับมีดีแค่ไหนนะครับ แชมป์โลกห้าสมัยยังนับโจอันเมียนะครับเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงแชมป์ด้วยนะครับ เอ่อผมว่ามันก็ต้องนับอะครับด้วยผลงานที่เปล่งประกายขนาดนี้นะครับไม่นับก็คงไม่ได้นะครับโจอันเมียนะครับเป็นตัวเต็งนะครับที่ชัดเจนสำหรับตำแหน่งนี้นะครับมันจะวิเศษมากถ้าซูซูกิคว้าแชมป์โลก โมโต จี พี มันนานมากแล้วนะครับที่ดูฮานไม่ได้ชื่นชมใครนะครับ ครั้งสุดท้ายที่เขาเล่าถึงนะครับก็มีเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์นะครับในปี สองพัน นะครับนักบิดของซูซูกิเขายังบอกอีกนะครับว่าซูซูกิเค้นประสิทธิภาพที่ดีของรถได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแน่ใจว่าโจอันเมียต้องการแรงม้าเพิ่มขึ้นอีกสัก ยี่สิบ ตัว พูดถึงแชมป์โลกของซูซูกินะครับต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ การคว้าแชมป์โลกของนักบิดซูซูกิสมัยนั้นนะครับเป็นของแบร์รี่ชีนนะครับติดกัน สอง ปีนะครับคือ หนึ่งเก้าเจ็ดหก และ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นชาวบริเตนนะครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะครับเป็นมาโก ลุชิเนลลี่นะครับชาวอิตาลี ชื่ออ่านยากมาก <laughs> ต่อมาเป็นปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับฟรานโก อุนซินีนะครับชาวอิตาลีเช่นกันนะครับ และต่อมาปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับห่างกัน สิบ ปีเลยนะครับคว้าแชมป์รุ่นใหญ่โดยเควินชวานนะครับชาว เอ่ออเมริกันนะครับและก็ห่างออกมาอีก เจ็ด ปีนะครับคือปี สองพัน นะครับคว้าแชมป์โดยเคนนี่โรเบิร์ตนะครับ เป็นชาวสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นนักบิดที่คว้าแชมป์โลกให้กับซูซูกินะครับทั้งหมด หก แชมป์นะครับบนเวทีพรีเมียร์นะครับในรายการ จี พี นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น MotoGP นะครับแล้วก็ยังไม่ได้คว้าแชมป์อีกเลยนะครับการคว้าแชมป์โลกทั้ง หก ครั้งนะครับของซูซูกินะครับเป็นยุคก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น MotoGP นะครับแล้วก็หลังจากการ rebrand นะครับหรือว่าเปลี่ยนชื่อรายการก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้อีกเลยนะครับในทีมซูซูกินะครับนี่ก็อาจจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับของซูซูกินะครับโดยโจอันเมียนะครับอาจจะคว้าแชมป์โลกให้กับซูซูกิอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า โจอันเมียจะคว้าแชมป์โลกให้กับซูซูกิได้หรือไม่นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมซูซูกิด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ